อันนี้คือ Post-it นะครับ mini pad คือกระดาษโน้ตนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้น้องแอมนะครับ คิดตัวเลขขึ้นมาสองหลักเลขอะไรก็ได้ คิดไว้ในใจนะครับ คิดหรือยังครับ เห็นไหม อันนี้พี่จะใช้ปากกา ให้น้องแอม เขียนตัวเลขสองหลักที่คิดลงไปบนแผ่นนี้นะครับ โดยที่พี่จะไม่มอง นะครับ เรียบร้อยหรือยังครับ เสร็จแล้วให้ดึงแผ่นนั้นออกไปเลยครับที่เขียนฉีกออกไปเลยครับ แล้วถือไว้ในมือนะครับ โอเคนะ ในมือพี่ไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้พี่จะอ่านใจ ยกมือขึ้นมาแบบนี้ครับ คิดถึงตัวเลขนั้นไหมนะครับ พี่เห็นนะ ตัวเลขที่น้องแอมเขียนคือสามเจ็ดใช่ไหมครับ โชว์กล้องดูถ้าใช่ ลองดูสิ นี่คือ mind reading นะครับ